แค่เหลือบมองผู้หญิง โจรก็อยากได้เธอ จึงฆ่าสามีของเธอ คุณได้งานทั้งหมดของฉัน ฉันทำให้สามีตายอย่างโหดร้าย ผู้หญิงไม่เสียใจ กลับตกลงตามโจร แม่ผู้ชายไม่เชื่อใจ มองผู้หญิงเหมือนดอกซากุระ แต่ยังพาเธอขึ้นเขา เป็นเมียคนที่แปด ทางยากลำบาก โจรเหนื่อยล้า คิดให้เธอเดินเอง อะไรที่ไม่เคยเป็นของคุณหรือของฉันหรือสูงส่ง คุณไม่ใช่แอนนาใช่ไหม ชายยืนตัว ถูกผู้หญิงควบคุม เขาต้องแบกเธอต่อไป เขาเคยเป็นโจรใจดีในภูเขา ทุกครั้งที่ปล้น แค่เอาเงินไม่ทำร้ายใคร ดังนั้น เมียทั้งเจ็ดคนจึงตามเขา แม้ลำบากก็ไม่บ่นสำหรับดอกซากุระที่บานทุกปีในภูเขาแค่ชมจากระยะไกล ไม่เคยคิดมาก แต่เมื่อเสร็จสิ้นการสรุปอีกครั้ง ระหว่างทางกลับบ้าน ต้นซากุระที่บานเต็มที่กลับเต็มไปด้วยเลือด โจรภูเขาตกใจกลัว หลังจากนั้นไม่นานต้นซากุระกลับคืนสู่สภาพเดิม ทั้งหมดเป็นเพียงภาพหลอนของโจร โจรมองดูกลีบดอกไม้ที่ปลิวว่อน และดอกซากุระที่บานเต็มกิ่ง สงสัยว่าดอกไม้เหล่านี้มาจากไหน โจรรู้สึกทึ่งกับซากุระ แต่ไม่รู้ว่าทำไมครั้งนี้ถึงหลงไหล กลีบซากุระที่ปลิวว่อนทำให้โจรสังเกตเห็นหญิงในทะเลมีความงามที่เย้ายวน เหมือนกับซากุระนั้น เขากลับคิดจะฆ่า และจะมีการฆ่ามากขึ้นหรอเขา ระหว่างทางกลับภูเขาพร้อมพร้อมหญิง เขาพูดอย่างไร้สาระ ฟ้ากว้างแผ่นดินกว้างเขาใหญ่ โลกกว้างใหญ่แต่เขายิ่งใหญ่กว่า ในภูเขามีวิวที่ไม่เคย น้ำแร่ดื่มไม่หมดคุณควรซื้อให้เราเผยไปหน่อย ปิ่นผมของผู้หญิงตกลงไปในหุบเขา เขาขอให้โดวานไปเก็บให้ ในเมื่อของในภูเขาเป็นของคุณ เก็บปิ่นผมไม่น่าจะยากอ เขาไม่เพียงแต่ต้องไป ยังต้องแบกเธอไปด้วย เหตุการณ์ตอนเย็น โดวานถึงตีนเขา แบกผู้หญิงจากหุบเขาเก็บปิ่นผม ผู้หญิงใส่ปิ่นผมบนหัว ในแสงอาทิตย์ตก ใบหน้างามเหมือนภาพวาดโบราณ โดวานหลงไหลอีกครั้ง ยากลำบากที่โดวานแบกเธอกลับหมู่บ้าน ผู้หญิงถามเขาคำสัญญาของฉัน น็อกซิโนคุณรักษามันไหม ว้าวตอนนี้โดนคุณไหม บอกแล้วฉันซื้อ ฉันซื้อของใช้ได้ ฉันมีของหายาก ผู้หญิงไม่ตอบ มองดูผู้หญิงที่มีแมลงวันบินวนรอบเท้า รังแคปลิวว่อนบนหัว ผู้หญิงไม่พอใจทันที ทำหน้าบึ้งแล้ววิ่งไปอีกทาง คุณต้องรอพวกเรา เล่นอีก ถูกเสน่ห์ของเขาทำให้หลง ผู้หญิงบอกว่าเขาทำเป็นไม่เห็น บางทีผู้หญิงคนอื่นจะหายไป โจรคิดว่าการกระทำนี้เด็กไป ผู้หญิงตอบว่าคุณฆ่าพวกเขาได้ ฉันอยากเป็นคนเดียวในใจคุณ พยายามขอร้อง แต่ผู้หญิงบอกว่าคุณฆ่าสามีฉัน แต่ไว้ชีวิตภรรยาตัวเอง ฉันจะเป็นภรรยาคุณได้ยังไง หัวร้อน ถือดาบใหญ่เดินไปหาภรรยา ผู้หญิงกลัวจนวิ่งหนี เสียงกรีดร้องดัง ภรรยาถูกฆ่าทีละคน ชีวิตอยู่ในมือเขา จนถึงภรรยาคนที่เจ็ด ผู้หญิงเรียกหยุด ไม่ใช่เพราะใจดี แต่เขาต้องการผู้หญิงเป็นทาส โดวานรู้สึกถึงสิ่งนี้ทันที เหมือนตอนเห็นสวนซากุระ ความรู้สึกชัดเจนแต่สายไป จากนั้นเขายังล่าสัตว์และปล้น ชีวิตแบบนี้ง่ายสำหรับโดวานแต่คุณหญิงจากเมืองหลวงทนความลำบากนี้ไม่ได้เขาพูดหวานกับโดวานถ้าเป็นชายแข็งแกร่งพาฉันไปเมืองหลวงสิไม่สงสารฉันหรือหลังจากการอ้อนวอนโดวานพาเขาไปเมืองหลวงครึ่งปีผ่านไปเร็วโดวานไม่เคยชินชีวิตในเมืองกลัวคนแปลกหน้า ความกลัวนี้คือความอายและกังวลต่อสิ่งใหม่ความก้าวหน้าทิ้งเขาไว้ข้างหลังเสียงเมืองทำให้เขารำคาญไม่มีสัตว์ให้ล่าไม่มีหัวคิดหาเงินแม้สวมชุดเมืองหลวงแต่คนอื่นมองออกว่าเขาเป็นคนบ้านนอกแม้แต่ในหัวมักเห็นภาพคนหัวล้อเยาะเขาเลยคิดจะกลับไปภูเขาผู้หญิงชี้ไปที่ดาบของเขาแล้วพูดคุณก็เป็นผู้ชายนะคิดอะไรไม่ออกเหรอในเมืองมีของดีเต็มไปหมดแค่ย้ายมาทั้งหมดก็พอแล้วเลยเริ่มทำเรื่องฆ่าล่อไม่เพียงนำทองกลับมาให้ผู้หญิงยังนำหัวคนมาให้เล่นบทฆ่าเขาฟังคำของผู้หญิงทุกอย่างเพื่อทำให้คนรักพอใจเขาบุกเข้าห้องคนอื่นครั้งแล้วครั้งเล่าฟันดาบใส่คนหลายอาชีพไม่นานห้องของผู้หญิงก็หรูหราหัวคนเต็มไปหมดความอยากของเขาเหมือนนกบินตรงสลับแสงสว่างและมืดไม่หยุดไม่มีที่สิ้นสุดแต่เขาทนชีวิตแบบนี้ไม่ไหวแล้วเขาคิดว่าถ้าจบชีวิตผู้หญิงก็จะจบการฆ่าไม่หยุดนี้ได้แต่เขาก็ไม่กล้าลงมือสุดท้ายเขาบอกหญิงว่าจะกลับไปที่ภูเขาไม่ว่าหญิงจะด่าเขาว่าไร้ประโยชน์หรือว่าเขาเป็นคนใจร้ายครั้งนี้เขามั่นใจมากหญิงเห็นว่าเขาตัดสินใจแล้วเขาวิ่งไปชนเข้ากับตัวกลม ว้าว โอ้กลางแจ้งกลางแจ้ง ที่ไหนหญิงแสดงความบริสุทธิ์ ทำให้คนโหดร้ายหน้าแดง พูดไม่ออก คุณหญิง หวังว่าคุณจะไม่ตาย เราจะสู้ไปด้วยกันไม่เคยเจอหญิงแบบนี้ไม่รู้จะบรรยายยังไงแต่เขาก็ไม่ยอมแพ้หญิงก็ตกลงจะกลับไปกับเขา แต่ คุณต้องไปกับเขา เขาจะเจ็บปวดเราจะเจ็บปวด เขามีอะไรที่ทำให้โชคดี ตายซะอาลีคาตันในที่สุดพวกเขาก็เริ่มกลับภูเขาอาจเพราะผู้หญิงเปลี่ยนไปรู้ว่าดัวหวานรักเธอจริงเธออยากเดินเองตลอดทางจนดัวหวานอาสาแบกเธอเธอจึงยอมขึ้นบ่าเขามองภูเขาที่ไม่เห็นจุดสิ้นสุดดัวหวานเริ่มพูดอีกครั้งทุกหุบเขาและยอดเขาที่นี่แม้แต่เมฆในหุบเขาก็เป็นของเขาทั้งสองนึกถึงตอนที่พบกันครั้งแรกผู้หญิงดูเหมือนเข้าใจความเห็นแก่ตัวไม่นานพวกเขาก็มาถึงใต้ต้นซากุระดอกซากุระร่วงลงมาเต็มฟ้าดัวหวานเริ่มกังวลอีกครั้งเมื่อเขาหันกลับมาเห็นมือของผู้หญิงกลายเป็นกรงเล็บ ภาพน่ากลัวแวบเข้ามาในหัวที่แท้เขาแบกผีผู้หญิงเขาโยนผีลงพื้นมือใหญ่บีบคอผีแน่น เสียงวิญญาณร้องดังข้างหูไม่นานผีก็ถูกดัวหวานบีบตายลมข้อยอยสงบดัวหวานฟื้นสติเพิ่งรู้ว่าเขาบีบคอคนที่เขารักที่สุดใต้ต้นซากุระที่บานสะพรั่งกลีบดอกซากุระร่วงหล่นมากขึ้นในที่สุดก็ปกคลุมทั้งคู่ใต้ต้นซากุระที่บานสะพรั่งนี้อะไรที่ทำให้ใจคนหลงไหลตอนนี้ไม่มีใครแยกแยะความจริง จากภาพลวงตาได้ความลับใต้ต้นซากุระยังไม่มีใครรู้บางที่อาจเป็นเพียงความเหงาหลังดูวิดีโอค่อยๆจริงๆแล้วทุกเรื่องมาจากจินตนาการในสภาพจิตใจที่โดดเดี่ยวลองนึกถึงการพบกันครั้งแรกผู้หญิงเจอโจรไม่ตกใจแม้สามีถูกฆ่าก็ไม่หวาดกลัวยังยอมรับข้อเรียกร้องโจรอย่างง่ายดายคำพูดเต็มไปด้วยความใกล้ชิดนี่ไม่ใช่ฉากที่เด็กผู้ชายหลายคนจินตนาการหรือต่อมาระหว่างทางขึ้นเขาคำพูดสิบสองตัวอักษรแสดงความยิ่งใหญ่สิบสองคำพูดตลกแสดงความสุขของชายและผู้หญิงก็เหมือนเจ้าหญิงเอาแต่ใจนี่ไม่ใช่สิ่งที่คู่รักควรมีหรือต่อมาผู้หญิงไม่ชินกับชีวิตในภูเขาไม่อยากลิ้มรสความรักทางไกลจึงยอมตามผู้หญิงมาที่เมืองใหญ่เกียวโตเพื่อคนที่รักมีชีวิตที่ดีเธออดทนกับวิถีชีวิตที่ต่างออกไปยังทำสิ่งบ้าบอมากมายเพื่ออีกฝ่ายวันหนึ่งทันใดนั้นรู้ตัวว่าตัวเองหลงทางเขาต้องหาตัวตนกลับคืนกลับไปภูเขาของเขาผู้หญิงที่พอใจในความฟุ่มเฟือยก็รู้ว่ามากรักเธอจริงจึงตัดสินใจกลับภูเขากับเขาทันทีแม้รู้ว่าที่นั่นลำบากนี่ไม่ใช่สิ่งที่คู่รักจากรักเลือนลางสู่ความแต่ความจริงคือมากหลงเพราะซากุระและตื่นจากฝันเพราะซากุระสุดท้ายก็มีแค่เขาคนเดียวธรรมชาติของมนุษย์คือความเหงาและความเหงานี้คือบ้านที่แท้จริงของคน ความงามบนต้นซากุระเป็นสิ่งลวงการไล่ตามความงามนั้นบิดเบือนมนุษย์เพียงความเหงาใต้ต้นซากุระสภาพที่ไม่ถูกผูกมัดด้วยโลกถึงจะเป็นจริงและน่าเชื่อถือแล้วคำถามคือภรรยาเจ็ดคนของดูวอนหมายถึงอะไร